โจะขนาด
นี่แม่นี่
อืมพี่น้องเอ้ยงามขนาดมันขนาดพี่น้องเอ้ยป๊าด
อ๋อเป็นน้ำลาย
อืม ป๊าด ทักทายสบายดีและกะสวัสดีตอนเที่ยงๆพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะสาวแป้งกะอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย และหลังจากที่เอ็นขึ้นมาแต่ปั้นมันต้นวันนี้นะคะปั้นมันต้นนะหลังจากขึ้นมาแต่ปั้นมันต้นกับครอบครัวแล้วกะตอนนี้กะกำลังสิไปหากินมาเฮ็ดกินข้าวเทงแต่ว่าตอนนี้นะบ่ายโมงแล้วเดาะกำลังสิไปหากินขึ้นมาแล้วกะพักมื้อเช้ามื้อสักหน่อยแล้วกะวันนี้ก็สิไปหากิน ไปหากินก็ว่าสิไปเบิ่งยอด กางแขนได้ ยอดกางแขนหรือว่ายอดคอนแคนที่หาก่อนนี่ที่เฮามาก็แต่จิตอีแม่นั่นนะมันยังไม่ทันอันอ้อนอยาวพี่น้องเอ้ยแล้วเธอนี่ละสิไปเบิ่งว่ามันอ้อนอยาวแล้วบ่
น่ะลงเอาพี่น้อง
นี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อพี่น้องว่าเฮาสิได้พี่เหลือเมื่อกินมื้อนี้นะแล้วก็สิเฮ็ดพี่เหลือกิน แต่ว่าเฮามาหาเนี่ยบ่มาหายอด ยอดกางแขนแต่ว่าจักสิได้หรือบ่ได้ไปกับอีแม่สองคน ตามห้องน้อยพี่น้องเอ้ยก็สิฮกๆแน่ น้ำหลาย เร็วแม่
โยจะล้มนี่นะ
<laughs> น้ำโกะ น้ำลายอะไรพี่น้องนี่จักน้ำเลยนี่ น้ำกระเทงบ่หรือว่าจักน้ำเพื่อค่อยก็มีจักลายอะไรมึงดู เดี๋ยวพี่น้องมาฮอดแล้ว ป้าเต็กโจงามอะไรนี่ อ๋อแล้วพี่น้องเฮามาตอนนั้นละหาก็ได้ประมาณคืบ งามในยาวเลย นี่ งามอะไรพี่น้องเอ้ย ยาวแล้ว แต่ว่าอันนี้น่ะ เพื่อนยังไม่ทันฮู้จักเลยพี่น้องเอ้ยเฮา เฮาคนแรกเลยที่มาหานี่นะคันถ้าเขาฮู้จักเขาก็มาหา แต่ว่าดีแล้วที่เฮาได้มาเห็นก่อน นี่ โอ้ของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะยอดกางแคนเพื่อกับท่านได้กินได้นี่ได้ นี่ ยอดกางแคนเอามือนี่สิเฮ็ดเป็นมัดเบิ่งว่าสิได้จักมัด นี่อันนี้ตัวนี้ก็ป้าโจะอะไร ไอ้พี่น้อง โอ้ยตะเวนกะค้ำล่ะ โจะอะไร ฮ่าเต กำลังนองงามๆเลย ค้ำสำเร็จกะขึ้นมาแต่เฮ็ดเวกก็ได้ไปหากินอันเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยังมีกินเราต้องหาเอาจังได้นะแต่ว่าอันกินน่ะมีอยู่แต่ว่าเราต้องหาก่อนจงไว้ได้อีแม่ว่าจงไว้มาเอาอีก เอาเอาอันยาว นี่อันนี้ยาวแล้วไอ้ คืบละ ผูกอยู่เทิงผู้ป้าแต่หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย นะ ได้บ่แม่ เอา อืมโจะอะไรงามอะไรบ้างด้วย ป้าเต สิเอา หยอดนี่ก่อนจะสิได้หรือบ่นะสูงอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามก็งามอะไร เส้นสะอ่อน ที่เลย อืมเห็นด้วย งามขนาดเลย โจะขนาดเลยป้าเต้ ดูพี่ก็มีเลย มาน้อยห่าวไปเลยแล้ว เป็นไปเลยแล้ว นี่พี่น้องเป็นเกือบคู่อันกกเลย คู่กกคู่เงา ป้าแต่ตัวนี้เห็นกระเต็กโจะพี่น้องเอ้ย อืมนะฮะโจะอะไร งามขนาด เดี๋ยวพี่น้อง นี่เป็นกำเป็นกำเลยป้าแต่โจะงามแห้งเอามือขายกระเตเขาเลยหยาดเดียวนะเพราะว่าเหนียวกังเขนนี่ เผื่อกระทะได้กินนะ รสเดียวได้ โอ้ เฮ้ยมีหมาแต่เธอหนามด้วยล่ะ โอ๊ยโอ๊ย
นี่เขาไปล้มมันนี้มัน
เดี๋ยวพี่น้องบอนนี้กับบอนเฮาอันเบิ่งหักก้อนนี้นะบอนเฮามาเบิ่งหักก้อนนี้ที่กำลังหากระปูรู เดี๋ยวบันนี้ก็มาเบิ่งอีกโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นสิตกโคตรไหม ตกใจเบิด นี่โอ้ยโอ้ย
ที่จะเป็นไม่ได้
นี่มาเธอนี่นะพี่น้อง อ้อแล้วแต่ว่าท่านมีท่านละยาวแล้วก็อันโจอันมีโจเนี่ยอันนี้นะอันมีโจไปเลย นะพุ่นนะโจอยู่พู อ้อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังไม่ทันโจอันนี้นะประมาณคืบ
ลูกของน้องใช่ไหม
มันโจอันมีโจนะตัวนั้นโจ
ลูกของน้อง
นี่ นี่ก็โจ
อ้าว
แม่พนงเฮ้อ แม่จะตะลุม นี่โจอยู่พี่น้องเอ้ย
ลูกมันน้องเอานี่เขาเอา
ตัวตัวโจโตน้อย นี่ พุ่นเป็นป่าเป็นป่าอยู่พี่น้องบักหลายๆเฮาสิเลาะขึ้นไปพุ่นละ บอนที่เฮามากันแต่จิตกับไอ้แม่ตอนนั้นนะ
พอแล้วมันนะทุกคนเท่าไหร่
ได้ซ้ำเป็ดละเป็ดครับ นี่ มีอยู่ ยอดโจยอดน้อย เอาโฮมเดียวนี่ละ แล้วมันก็ได้หลาย นี่ มันอยู่ตามแคมป์ห้วยเลยพี่น้องเอ้ยอันยอดกางแคนนี่ กกมันนะ อยู่ตามแคมป์ห้วย อือ โกยโกยหูกระปูก็มีแถวนี้นะ หูกระปูกะ หูน้อยนึง นี่อีเมเพิ่นว่าเอามาเฮออีมิเอามาเฮออีมินำพี่น้องเอ้ยคันถ้าได้หลายนะ เพราะว่าอีมิเพิ่นมักกินได้ยอดกางแคนนี่ เฮออีมิเท่า พี่เลาะมาหาพี่ แต่ว่ามันอยู่สูงเขาเอาไปเยอะนะไปเลยนะพี่น้องเขาขึ้นมาแต่อันตะมันต้นนะ บดละตอนเฮาตะมันต้นเด้แดดจนอยู่เป็นวินเป็นเวน มาเฮาขึ้นแล้วก็บดพร้อมแดดนี่เลย เฮาป่านี่กะย่านอยู่ได้ย่านเห็บ เพราะว่าสูงหน้าหนาวมันเห็บหลายแต่ว่าย่านหนาวไปเลยเดี๋ยวนี้นะ ฮ้อนๆนี่ละอากาศฮ้อนๆนี่ละ ฮ้อนแล้วก็หนาวอีอากาศเปลี่ยนแปลงง่าย ค่อยหูจักแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยเริ่มมันจังอัน ยอดน้อยยอดใหญ่นะ สังเกตง่ายๆก็คือสังเกตลำมัน ลำหรือว่ากุกมันใหญ่มันกะสิใหญ่เด้ ถ้าเบิ่งเด้อตัวนี้ ใหญ่นะนี่กุกใหญ่เด้ กุกใหญ่มันกะสิใหญ่ เออแบบนี้พี่น้องเอ้ย สังเกตง่ายๆเลย กุกใหญ่มันกะสิใหญ่ นะตัวนี้เด้ เด้ตัวนี้ก็ใหญ่ กุกใหญ่เบอร์ใหญ่ ได้บ่แม่
รู้ไหมนะอืมอืม
อืมพี่น้องเอ้ยงามขนาดป้าเต้
อืม อืม
เอามือคันเอามือขายนี่ซัมนี่ก็จะว่าห้าพันมีจักกำน้อยนึงนะ
มา
โอ้
อันนี้นะซ้ำนี่เศร้าพูแล้ว
ของของแซ่บถ้าได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ได้เขามักนะส่วนลายหากินยากอันนี้นะ
อืม
หยดคอนเขตนี่นะ เมดอันมันเป็นหยดเป็นดอกเป็นมานี่ออแล้วกะมาแก่แล้วบ่นะ
อืม อืม
ไปหาต่อไปปะนี่เออตัวนี้ เฮ้ยฮักฟอร์ม ฮักละ ไอโฟนคือไปเอาได้ปะนี่ นี่ โอ้ย แข็งอะไร ขึ้นมาเถิงพี่นะยอดโจ้พี่น้องเอ้ย นี่โจ้เลย ขึ้นมาเถิงพี่นะโจ้พี่น้องเอ้ยใต้ขอนขึ้นมา ขอนกะสูงเติบว่ามีสูงกะ ขาสั่นอยู่เด้ ฮะหักง่ายไอ้ดิกอบ
อืมแข็ง
ถ้าหับของเฮาได้ไหม <laughs> อืมโจะงามอะไร ไปหมดแล้วลงมานี่ไปหาบนใหม่ อือเอาไป ได้แล้วบ่ส่งมัดไหม
ไล่ละพอแล้วก็สิ
มือแล้วก็สิเฮ็ดมัดพี่น้องเอ้ย ลงก่อนมัน โอ้ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ได้ประมาณสองกรัม ปลาตัวงามอะไรนะแม่เนาะ
อืม
กำลังอ่อนๆโอ้ย กินนี่แซ่บขนาด
ลิ้นมันเลย
นี่โละมาบนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย โละมาบนใหม่กะมีอยู่ นั่นยังเป๊กโจะอยู่นี่ อ่าเต้นะฮะเงาเลย ไปโละลงไปหาอยู่เตอผู้ เอออันนี้เสือหากระปุกนอกพี่น้องเอ้ย ปุ่งนอกเอาใหม่ ยันเห็บเด้ บ่นี้นะค่อยยังไม่เคยมาจากเธอนะนี่หาก็มาเดี๋ยวนี้ ลงไปหั่นกะโกนหน่อไม้เพิ่นนะแม่
ไม่บงทั้งหมดอ่ะ
โกนหน่อไม้บ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมสีคันๆนะบ่นี้ เจ้าว่าเห็บถือห้างเห็บก็มีจักเนาะไม่ได้โกบโหไม่ได้ไปเลยซ้ำ เลาะลงมาบ่นี้ เดี๋ยววันนี้กะเลาะไปอันเสื้อเฮียตาจิตนะว่าสิไปหายามเฮียตาจิตเลยเพราะว่าเฮาเฮาตั้งแต่พุ้นนะเฮาตั้งแต่พุ้นแล้วก็เลาะมาเลาะมาเลาะมาพี่ แล้วก็สิออกไปซื้อหายน้อยเลยหายใหม่เลยหายน้อยหายใหม่ นี่ โอ้เริ่มเมยละจะกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นสองโมงสามโมงแล้วเบิ่งด้วยตะเวนนะขำแล้ว เมยขนาดเลย จักสิถือไปเลยได้มีเห็น เฮาคอยเบิ่งมีเห็นหลังลันเลย
เรื่องร้านนะตัวหน้านี่
สิเลอ มีถือพี่เลยนะฮะ ลันซื่อๆมีถือพี่เลย นี่ตะเวนนะค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยและกาฮ้อนฮ้อนมื้อนี้นะแดดอะไร มีถือเฮียแต่จิตก็ไม่ได้มีมี มีถือพี่เลย แม่เฮ็ดปะนะ กลางเหี่ยวมือไหม้บ่แม่ มือไหม้ ลองเบิ่งกลางเป็นอยู่บ่
ยากแบบนี้นะ
มีถือเจ้ากลางนั้นนะ ถืออยู่แต่แกเบลได้หนูควัดพี่น้องหนูควัดมันต้นนะเฮ อืมหายใหม่เนี่ยหนูหนูกิน ปลาติดตัวนี้เฮงกะเต มาเสิร์ฟกลับมันจังบ่ถือพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าจังมาเสิร์ฟกลับนะควัดกินเป็นต้นอัน หายใหม่ อู้แม่พายจ้ะนะ มีมาเก็บไปเคยจนตกละ พายอีแม่ปุนะ ไม่ได้เก็บมันอันนั้นละ นะฮะ โอ้ย เอาพ่อแม่
มาพักนะนี่
เออเอามาพัก
นั่นนั่นนั่น
ก็น้อยๆก็ได้
นี่น้อยหน่วยใหญ่
เอามา
นี่หน่วยใหญ่
อืม ตั้งแต่ช่วงนั้นนะกู้มีมดนะแม่ มันยังไม่ทันแก้กูช่วงนั้นล่ะ คือเอายันเต่งอันนั้น เดี๋ยวอันนี้กะมันต้นเฮาที่เศร้าเจ็ดสอบนะ เละเฮาตั้งไว้ละโปกกัดก้นพี่น้องเอ้ยโปกกัดก้นกระสอบนี่ก็เลยมาเฮ็ดไว้ในนี้นะเฮ็ดล่องเสื้อไม้ไว้แล้วกะ ไว้ตารางถิง ถ้าเจ็ดสอบ น่ะนี่อันโปกกัดนะ โปกกัดก้นเวลาเฮาตั้งเสื้อขี้ดินนั่นเลย มันเป็นตะเยอะปะได้พี่น้องเอ้ยมึงดูหน่อยนี่ตาลาวเพิ่นกะเมื่อบ้านทะละมาอยู่เพิ่นเว้ามาเท่านี้นะเอาเมกับแม่เฒ่าเพิ่นมานำแต่ว่าเว้ามามื้อนี้นะเดี๋ยวคำละคือสิเพิ่นไม่ได้มาเดี๋ยวมื้อนี้คือสิแม่นมื้ออื่น นี่ เบิ่งยอกังแขนเฮาก่อน
ไปคนนั้นนะ
อ๋อเสื้อกระตกก่อน น่ะยอกังแขนนะพองามปะนะ
อืมเหงาเนาะ
เนี่ยรู้สึกว่า
อยู่นี่ออกมาแล้วเหรอเนี่ย
งามอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ ตาเต้งามขนาด เดี๋ยวบัดนี้แหละสิเฮออีแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นมัดก่อนเฮ็ดเป็นมัดแล้วล่ะได้สองมัดพี่น้องเอ้ยอืม ยอดคอนแคนเฮาได้สองมัดนะมื้อนี้ มามื้อนี้ก็สิแกงมัดนึงแล้วก็สิเอามาแกงตะบันมัดนึงพี่น้องเอ้ย มันต้นก็อีพอเพิ่นตะอยู่ ตะท่านั้นแล้วแล้วก็ไปหากินกับอีแม่ หากระตะแล้วอันส่งแยง และยังแยงสุดท้าย มันต้นน่ะกองบักใหญ่ๆนึงพี่น้องมีพ่ออยู่ เฮาตะตะก็ธรรมดาอยู่เด้เธอนี่น่ะ อัน กระพิงใหญ่กว่าหักก้อนนี่ปั่นนะ เธอนี่น่ะใหญ่กว่าหักก้อนนี่มันได้ใหญ่ซ้ำนี้เลย แล้วก็เป็นต้นก็คือว่าหลายกว่าอยู่แล้วผัดไม่ได้เต็มคือเก่าหักก้อนนี่ก็ยังประมาณนี้แหละมีเต็มเนี่ย แล้วก็ได้ขุดตืมหักก้อนนี่กะ ตะแล้วก็งอเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันมันแดดมันแดดแล้วก็มันล่มนะ มันเยอะเอาเอาเลยล่ะ เดี๋ยวพี่น้องหลังจากที่เฮามาแต่หายอกกังแคดมื้อนั้นนะเฮาว่าสิเฮ็ดกินแต่ว่าไม่ได้เฮ็ดกินซ้ำเฮาก็เลยสิมาเฮ็ดกินมื้อนี้ ยอกกังแคนเฮาก็ได้สองมัดนั่นละ เลยเอาเมื่อบ้านมัดนึงยังเหลือมัดนึง มื้อนั้นแหละเมื่อบ้านกับมันค้ำแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยไม่ได้เฮ็ดกินซ้ำมื้อนี้แหละสิมาเฮ็ดกินตอนเที่ยง อืม ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินนะเตาไฟก็สองเตา เตานี่นะจะโลกใกล้พี่น้องเอ้ยเตานี้เลยแม่น้ำ ต้มน้ำปลานั่นนี่ เฮาสิอันยอกกังแคนนะเฮาสิแกงเสื้อไก่ได้แกงเสื้อไก่แล้วก็เสื้อวายเลยตัวนี้นะไปหาตัดวายก่อน เขาอีแม่กับอีพ่อก็กำลังเฮ็ดกินอยู่
มันเห็นโหลดเห็นเลย
ปิ้ง ปิ้งหัวปลานี่ ปิ้งหัวปลาพ่อแม่ปลาในบ่
ปลาไหนปลานิ่น
อีแม่เพิ่นก็
ลาบสดป่า
เฮ็ดกินปลาอยู่
ลาบสด
อยู่เฮ็ดลาบสดกินพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวอีตาแล้วก็ข้าวอันลูกสาวเพิ่น
ให้หมู
เอามากินข้าวน้ำเดียวนี่
กินข้าวโฮมเดียวนี่
ไปตัก ไปตึกอยู่อัน ผายเพิ่นหั่น ไปหาตัดหวายก็มานี่ตัดหวายแกงซื้อ ยอดคอนแคนแล้วก็ไก่แน่ แกงเฮาเดียวมันจังแซ่บนี่หวายกะ ดวงโจะๆเลย โจ้อะไรพี่น้องเอ้ย ตุโจะโจะเลย ใหญ่ขนาด เดี๋ยวสิมารีดน้ำออกก่อน
โอ้เพื่อนกิน
ดิไก่กับพี่น้องตัวใหญ่เติบมาวันนี้สิโลน้ำฮ้อนเท่ากับฮ้อนละ
ตาเนี่ย มันเข้า
นี่โลแล้วก็ลกขนนะตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ไก่เฮากะ กินข้าวอะไร
เห็นเลยแป้งนั่งกับเห็นอีพวกตาน้อยนึงค่ะ ที่เม็ดละอันอันเบิ้ง
นี่อันนี้ก็มกขี้ป่า
คิดมันเลย อืมคิด
นี่ลกคนแล้วบันนี้สิจี้นะ ลกคนแล้วล่ะขาวงามขนาดลกคนแล้วแล้วก็พี่น้องเอ้ยจี้ก่อนนี่มาเบิ่งว่าสิมันหรือมีมัน จี้ละ เขาอีโพกอีตากะเฮ็ดกินอยู่เฮ็ดอันลาบสดมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยลาบสดป่า อืมปลาตึกมันขนาด มา
ไม่
ลมอะไรมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ดูสนาผักกระดินก็บอกคลิปนะ
ไปมัน
ปลาตัวมันอะไรพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนเนี่ยเจ๊ข้าวต่อไผ่ตื่มเดียวเลย กับฮ้อนฮ้อนนี่
เป็นตัวนี้น้อยจับอยู่น้ำ
มันขนาดพี่น้องเอ้ยปลาตึก
อืม
จีแล้วแล้วก็เอามาจ้าน้ำนี่ล้างจ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ลายใช่ป่ะเอ้ยมันนะ
บ่โคโคได้เชื่อ
ไปเชิญมั้ง
ดีเห็นไว้ไปเอาให้ได้ดี
มองโหมาแล้ว
พ่อแล้วตั้งน้ำเอาไว้พ่อ ตัดเกี่ยว
ใหม่
สวัสดีเพื่อกะตักนำ
ทำ เบิ่ง
แล้วจังหับแล้วดิ
สี่สองห้าพอ
เบิ่ง
มาใส่แล้วเขามาพักนะมันนี่พักเป็นตอนเป็นตอนอ๋อ
โอ้ดังขนาดเลย
คุณกุยเสื้อบ่มี
บ่
อืม
เฮาแกงนะคะไม่ได้เอากระดูกมันออกได้พักเลยพี่น้องเอ้ย
กันนะเนาะ
ยอดกางแคนกะจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยจะเป็นแบบ
โนมันโน
เป็นอาวเป็นหรือแบบนี้มันมันแห้มคืนมันหลายคืน นี่เครื่องเซอร์ในยอดกางแคนกับหวาย
เบิ่งเด้อพวกกองเบิ่งไกลนี่เด้อ ยำ
เด็ดเอาก้างแข็งมันออกบ่แม่
ยำเย็นมันพูดสิโก้ย
อืมรู้ละ
เคยจะสุกละ
หวานมัน
อ่ะตามมาคิดเสื้อแกงเข้าไปนี่ หม้อเฮากะพูดแห้งละสุกละโคกะ
ไม่พึ่งมาช่วยหน่อย บ้านเราไร แต่มองน้ำมาให้ได้
เจียวตำแล้วเสิร์ฟแบบนี้
หน่อยตัวนี้
อืม จักน้อยจังอันเสิร์ฟนะพี่น้องเอิญเสิร์ฟอันหวายกับ ยอดกางแคน วันนี้ก็ซื้อยอดกางแคนกับหวายนะ อืม กินไปแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ตาเพิ่นว่านะสูตรเธอแซ่บแกงไก่เสื้อหวาย เสื้อข้าวเบอร์อีได้เสื้อข้าวเบอร์เฮาจังเสื้ออันนั้นอีก เสื้อข้าวเบอร์เฮาจังเสื้อน้ำอีกน้ำไม่หลายไปเลย นี่อันนี้ก็ตำข้าวเบอร์ ตำข้าวเบอร์เสื้อแกงไก่นี่แหละ เด้ปลาเขาอีแม่เฮ็ดกินกันนะ เฮ็ดลาบสูตรบ่ อันนี้นะเครื่องเสื้อพี่น้องเอ้ยลาบสูตรเขาไทยแล้วเคยกินเลย นี่มีมะเขือมะเขือคืนหัวสิคือ นี่เขาสิเฮ็ดลาบสูตรเดี๋ยวมาเบิ่งนะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราปรุง เด้นี่กะเบอร์ผัก อันนี้น่ะเห็ดคั้นแม่มดแดง เป็นน้ำลายแล้วมันเสื้อข้าวเบอร์แล้วเสื้อเครื่องแล้วแล้วเสื้อข้าวเบอร์เสื้อ หวายแล้วก็เสื้อยอกของแคบมันนี่ก็สิมากึบไว้ถ้าพดก็จังมาเบิ่ง หม้อแกงเฮาค้างแล้วบัดนี้มาเฮ็ดอันลาบสูตรปลา นี่อีแม่เพิ่นได้เฮ็ดกะ อีแม่เพิ่นเฮ็ดเป็น วีให้มันเย็นก็บ่แม่
อืม
ต่อน้ำสูตรนี่ลง
อ๋อลืมมัน
เฮ็ดลาบสูตรพี่น้องเอ้ยลาบสูตรปลา เจ้าตึกก็เพิ่มไหม ก็แม่ไข่
คือกับแม่ไข่สองคน
ไล่ที่ลุงเอาคือเก่าบ่
ที่ลุงน่ะแม่ไข่กันไล่กูก็ลง ภาษาเพื่อกันสองภาษา
คือไปสองสามเลย มาคืออีตาเพิ่นเอามาโอ้โห มาคือคืน ขึ้นเท่าได้ได้
กับแบบชุดแซ่บเลยของพี่
แบบนี้ให้มันโมโมไป วันนี้ก็เอาอันที่คั้นหมดอันแดงนี่ลงพี่น้องเอ้ย
หมดแดง
แล้วนี่แล้วแล้วเนาะ
อืม ปลาตัวเครื่องกระสามเลย
ผักสดอยู่นี่จ้ะ
พักกระถ้วยหนึ่งโลด
เอาลงพักนะละ
อันนี้เด
อืมอันนี้ก็เอาลง
นะคะ
อืม
ป้าติเครื่องกระสามถึงจะเต็มเลย อืม ป้าไป ถึงจะเต็มกระซ้ำเลยเนาะ ชิมแล้วบ่แม่อันมาคิดเซอร์แล้วบ่
ย่างท่านให้เชื่อมาคิดถึง
มาคิดโคแล้วก็ข้าวโคข้าวไหม้ ชิมมึงได้แม่มันนี่ ถึงกระซ้ำหักแน่เลยจนจะเต็มป้าติติ
น้ำ
หลับสุดป่ามัน เด้พูดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมพูดแล้ว
อืมหาหมอเชื่อกลับ
สุกแล้วพี่น้องเอ้ยแกงเฮา
ผู้เดียว
อันลาบสดปลากับอีตาตักอยู่ มาตักแกงโต้กันนี่ แซ่บขนาดแกงหวายเสื้อไก่ยอกกันแค้นอีก ยอกกันแค้นหวานหวานหวายขมขม
เอาน้ำลงละ เม็ดไอ้ชงถ้วยแกงไก่ค่ะ
แกงไก่เฮากะเฮ็ดตักสองถ้วยเลย
อืม
ไป ให้พี่น้องกินอยู่เตงเนี่ยได้บ่นี่หลายคนขนาดป้าเต้
นั่นเองแม่มันบอกชุกนาโคนั่นนะมันบอก
แซ่บแน่นอนมานี่ แกงไก่หลับสูตรป่า อืมอันนี้กะหล่นเฮาเฮาหล่นอีกเพราะว่าเฮามีกินดิบนะลาบสดสุกละ ลาบสดป่า ตัวซุกตัวนี้นะเพราะว่าเฮากินตัวซุกเฮาไม่กินตัวดิบ
อันนี้แม่มันนึ่งเขาเขา
มาพี่น้องกินข้าวปะนี่
เอาอย่า
แม่ไปเอาให้ง่าย
กินข้าวเทงได้ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนี่แหละบ่ายโมงสองโมง มา
ขี้มันยื้อเอาเด้อเฮ้ยนั่นเพิงบ่ชื่อนั้นบ่แบ่งเอาบ่
อันกินเฮาไหน อันซุกอันดิบแกงไก่เสื้อยอกแคน
ขี้มันนะเชื่อบงบ่
ฮะ
อยู่กองถึงบอกขี้มันช่ะยื้อเอาเลยยับไปพวกนี้นะ
เอออยู่ดอกค่อยแม่ก็เลยกิน
นั่งอยู่ดีๆไหมเอา
ตัวเลอแซ่บดี
เสียบอัน
แซ่บกว่าอันบ่
น่าจะชุกกับนี้มันก่อน
แซ่บบ่เคฟ
เพิ่มเพิ่มข้าวนะฮาม
ครับนะ
อ่ะ เนยกินข้าวเด้ออะไรมันนี่เทียบ มันเฮ้ย
อืมอืม
กินบ่อยได้ค่ะ
เขาไม่ทำไหม
อืม
เขาเด้อไหม
ผมหกหม้อมาแรงแบเฮิน
อืม
บ้าวน้ำตัดให้มาแรง โดยสีนตัดให้ตองเด้อ
เด้อพี่น้องเดินข้าวน้ำเดียวเด้อ กินชุ่มกินโล่ม ซับชดปลาแกงไก่
แม่มองเอา
เฮ้ยนกกังแค้นชื่อวาย
อืม
อ้าว
อืมอืมอืมทำไหม
เออตีนั่นตีนั่น
คนละบ้านกี่ข้าวโล่มเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอ่าตัวนี้ก่อน
ผมมารับมารับสุดได้
เปล่า
กินมั้ยเนี่ย
แซ่บขนาดกินหลายคน
ไม่เอาไหม
มันเข้ามาพี่น้องมา
ฮะ
แซ่บบ่ตา
หลายคนเนาะใช่ไหม
แซ่บ
แกงไก่ก็แซ่บ
คนในบ้านก็ได้มากินข้าวเดียวเนาะ
อืม
คนอยู่บ้าน
ออมเต็มจิตเลย
แซ่บบ่เฮ็ด หืม
เดินไม่เอาเนาะ
เออเพิ่นกินดิบเพิ่นนั้นเนาะ อือ
ไก่นะคะล่นแล้วอยู่
อืม อืม
กินได้
อืมแล้วบังไปให้กินละ
น้ำได้เฮ้ย
เชื่อมันคุยกันของกันหรือเปล่า
เลยไปกินแล้ว
กินดิบเนาะอ๋อเจ้านี่ครับ
ลูกแกงไข่ไก่เชื่อไหว
ตำเสื้อจะนั่งน้ำจะนั่งเจ๊คนนี้
เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้ก็
ทำน้อยไหม
ขอตะลาวกับแม่เพิ่ก็ได้ยามาละยังเหลือยังเหลือคอยแม่ตายพอ
เดี๋ยวมาช่องเลย
ฮะจ้ะแซ่บกันพี่น้องเอ้ยนี่แกงไก่น่ะ เผ็ดพุดเลยแกงไก่แซ่บ
ห้องห้องห้องเวลา
ก้อยแกงแซ่บนะ
โลแม่งมันต้องมาหาผม
เดี๋ยวตอนนี้เพื่อกะกินข้าวกินน้ำอิ่มละ
แล้วเขาอิ่มนะ
ข้าวอิ่มตากะสิมือเฮ็ดเวต่ออีกแล้วมันนี้กะ ตาลาวเพิ่นกะพักผ่อน กินข้าวมื้อนี้แซ่บนะพี่น้องเพราะว่ากินหลายคนซ้ำอันกินข้าวสามัคคีเลยซ้ำอันเฮ็ดละหวานเลยพาข้าวเฮาเป็นแถวยาวไปแซ่บขนาดหลายคนเดี๋ยวบัดนี้ก็ขอพักผ่อนก็พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ละเด้อก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมคลิปสาวแป้งตั้งแต่ต้นจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อให้สาวแป้งให้คลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่